ครับ ยังไง ฮัลโหล นวล ฮัลโหล นะครับ เรามาดูปลากันนะครับ ดูปลา ดูปลา มีปลาไหม มีปลาไหม ฮัลโหล ฮัลโหล มาดูปลากัน มาดูปลากัน ฮัลโหล ฮัลโหล ดูปลากันนะครับ มีไหมน่ะ ปลามีไหม โอ้ ตัวใหญ่มากเลย เออ มันจะกัดหัวหนูไหมล่ะลูก เออ เอา อ่ะ โอเค เป็นยังไง อ่ะ เป็นยังไง <laughs> อ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเท่าหมาเลยนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเค ดูสิ หนูจะว่ายังไง อ่ะ เอาดิ เออ เอาดิ อ่ะ โอเค เดี๋ยวป้าโยนไปทางนู้นบ้าง อ่ะ ดูดิ เออ อ่ะ เนี่ย เออ อ่ะ แบ่งกินฟากนู้นบ้าง อ่ะ แบ่งกินฟากนู้นบ้าง เออ แบ่งกินฟากนู้นบ้าง อ่ะ อ่ะ นวลอยากให้กินฟากนี้บ้างนี่ เออ อ่ะ โอเค อ่ะ นะครับ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ โอเคครับ ไปฟากนู้นบ้าง อ่ะ ฟากนู้นบ้าง ฟากนู้นบ้าง เออ ฟากนู้นไม่ได้กินเลย อ่ะ โอเค นะ อู้ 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 อันนี้ หนูจะกินเหรอ เออ อ่ะ โอเค